สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Defense Derby นะครับผมอันนี้เป็นเกมใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดตัววันนี้เลยนะครับผมซึ่งตัวเกมจะเป็นแนวแบบTower เอ้ยไม่ใช่ Defense Tower นะครับก็คือป้องกันป้อมของเราป้องกันฐานของเรานั่นเองนะครับก็คล้ายๆแบบเกม Defense Tower ทั่วไปครับแต่จะมีจุดต่างอยู่ที่ตัวละครนะครับที่เราจะเอามาป้องกันนะเราต้องไปแย่งซื้อกับคนอื่นนะเราจะต้องเอาเงินไปบิดแข่งคนอื่นว่าเราจะได้ตัวนี้หรือเปล่านะครับก็คือเราก็ไม่รู้ว่าคนอื่นจะ บิดเท่าไหร่นะครับ เรามีเงินเท่าไหร่เราจะบิดเท่าไหร่เราก็ต้องรอดูลุ้นเหมือนกันนะครับว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะบิดยังไงนะครับเท่าไหร่นะครับผมส่วนในตัวเกมนะครับก็จะมีโหมดฝึกฝนนะครับโหมดฝึกฝนก็เหมือนคล้ายๆแบบเราอัพขั้นนะอัพขั้นขึ้นไปนะครับผมเนี่ยเหมือนของผมนะเนี่ยผมอัพขั้นไปแล้วผมก็ได้มานะพอเราขั้นต่อไปปุ๊บแต้ม120เราก็จะได้ตัวนี้มา เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นพวก ของรางวัลนะครับในการที่เราอัพขั้นเสร็จนะ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นเมืองของเราปราสาทของเรานะครับเราก็ตกแต่งได้นะอันนี้ก็คือปราสาทสีแดงๆนี้ผมได้มาจากการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับเขาแจกฟรีนะโหบอกเลยว่าสวยมากๆอันนี้ เนี่ย อันนี้ผมก็เพิ่งเริ่มเล่นเลยนะครับเราก็ ทำตามคำแนะนำไปเรื่อยครับเขาจะสอนวิธีเล่น ยังไงอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็วิธีบิดนะครับผมทั้งตัวละครที่เราต้องลงอะไรประมาณนี้นะภารกิจประจำวันนะครับก็มีเหมือนเกมอื่นทั่วไปนะครับผมแล้วก็รายสัปดาห์นะเราอีกก็จะได้พวกแต้มอะไรพวกนี้มานะครับก็ไปใช้ซื้อของต่างๆนะครับผมอันนี้ก็จะกล่องของขวัญนี่ปลดล็อก400นะ400เหรียญนะครับ400แต้มของเรานะอันนี้ก็เป็น กิจกรรมผู้เล่นใหม่นะครับก็จะแจกการ์ดแจกเงินวันที่7ได้การ์ดในตำนานด้วยนะ อันนี้คือแบบสุดยอดมากๆเลย อันนี้ก็เป็นคิวบิกนะครับใช้เปิดการ์ดแห่งโชคชะตานะเพชรนะครับใช้ซื้อไอเทมในเกมนะครับอันนี้เขาก็แจกให้นะครับผมก็เยอะนะใครยังไม่ลองเล่นก็โหลดมาเลยนะครับใครยังไม่โหลดสิใครยังไม่โหลดก็รีบโหลดเลยนะครับผมเดี๋ยวจะพลาดนะอันนี้ก็จะเป็นแพ็ครายวันนะครับ149 บาทนะครับผม30 วันก็ รับวันละ100เพชรนะ30 วันก็30 วัน 3,000 เพชร30 วันก็ 3,000 เพชรนะ 3,500 เพชรเนี่ยแล้วกัน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นแพ็คเทศกาลนะครับก็คือ รับทันที 1,000 เพชรนะก็ถ้าเราเก็บแต้มของเราได้ถึง 1,000 เพชรเราก็จะได้หมดเลยนะครับผมไม่ใช่แต้มของเรา 1,000 เขาเรียกว่าอะไรวะ 1,000 อะไรเนี่ยแหละ เนี่ยไอเหรียญแล้วกัน 1,000 เหรียญนะครับก็จะได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจโหมดบิกนะครับรับ 1,000 เพชรทันทีที่ซื้อแพ็กเกจรับเพิ่มเมื่อเคลียร์ด่านบิดได้สำเร็จสูงสุดรวม 3,000 เพชร เนี่ยด่านบิดก็คือด่านพวกนี้นะครับเราก็เอามาเราก็ผ่านแล้วเราก็ไปรับนะครับผมอันนี้นะส่วนร้านค้านะครับก็จะเป็นพวกโปรโมชั่นอะไรพวกนี้นะมันก็จะมีอยู่3เผ่านะทุกคนมีทั้งเผ่ามนุษย์เผ่าสัตว์แล้วก็ อันนี้เผ่าอะไรอะ เผ่าเอลนะครับ มีอยู่ 3 เผ่านะ แต่ในอนาคตผมไม่รู้ว่าจะมีเพิ่มหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ cubic card แห่งโชคชะตานะ ก็จะมีให้เราสุ่มนะครับ ใครสายสุ่มก็ลองสุ่มดูนะ เนี่ยพวกก็จะมีพวกเงิน พวกน้ำอมฤตนะครับ ไว้อัพตัวละครนะ อันนี้ก็เป็นแพ็กเกจ season นะครับ เปิดการ์ดเหรียญต่างๆ อันนี้ก็แนะนำนะที่เขาซื้อแนะนำนะครับ ก็เป็นแพ็กเกจพรีเมียมนะครับ มี season pass ด้วยนะ นี่นะครับ season pass พรีเมียมนะครับ ก็จะได้ของรางวัลเยอะแยะมากมายเลย สูงสุดรางวัลใหญ่ก็น่าจะเป็นการ์ดนะครับ การ์ดในตำนานนะ อันนี้ก็คือแล้วแต่ดวงนะ ถ้าอยากไป ลองดวงก็ไปสุ่มนะครับ อันนี้ก็เลเวลนะ เราก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อก่อน เป็น IceStory นะครับ ก็เป็นชื่อช่องผมเลย IceStory เปลี่ยนฟรีนะครับ ครั้งแรกนะ เปลี่ยนฟรี อันนี้คือผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปเล่นในเกมให้ดูนะครับก่อนที่จะไปเล่นนะ ฮีโร่นะครับ เราก็กดดูได้นะ มันก็จะมีอยู่หลายตัวเลยฮีโร่เผ่าละ3ตัวนะครับ อันนี้เราก็แล้วแต่ชอบนะว่าเราอยากใช้ตัวไหนนะครับ แต่จริงๆมันก็อยู่ที่สถานการณ์นะครับ เพราะสูงๆไปก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนนะครับ พวกการ์ดพวกนี้นะ unique ก็คือเป็นพวก ฮีโร่ของเผ่าเรานะครับ แต่ละ เผ่าหนึ่งมันก็จะมีเยอะนะ อย่างเผ่าอันนี้เผ่ามนุษย์นะครับ ก็มีอยู่ 9 10 11 ตัวนะ อันนี้เผ่าสัตว์นะครับ ก็จะมีอยู่10 ตัวนะครับ อันนี้เอลก็10 ตัวนะครับ มนุษย์เยอะสุดนะ อันนี้ก็เป็นสายดาบนะ เผ่า อ๋อ มันมีแยกให้เราด้วยนะครับปึ๊บ อ๋อ มันก็เหมือนกันนี่ ก็มนุษย์ 11 ตัว สัตว์ 11 เอ้ย สัตว์ 10 ตัว แล้วก็เอล10 ตัวนะครับ อ๋อ พวกนี้ผมยังไม่ปลดล็อกนะ เดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูนะในเกมนะว่าเป็นยังไงนะ นี่เราก็กดเริ่มไปครับ แล้วก็รอจับคู่สักครู่นะครับ อาจจะใช้เวลาไม่นานนะ เพราะตอนนี้คนก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ แต่ถ้าเล่นตั้งแต่ช่วงเช้าๆนี่คือแบบน่าจะนานนิดนึงนะครับ เพราะว่ามัน คนยังไม่มานะ บางคนยังไม่รู้นะครับ อันนี้ wave แรกนะครับ เขาก็จะ random การ์ดให้เรานะครับ ที่เราลงมานะ ที่เราจัด deck นะครับ เขาก็จะ อันนี้ให้เรานะ random ให้เรานะครับ ว่าเราจะได้ตัวไหนนะครับ แล้วก็ในการที่เราลง deck นะ เราจะต้อง ลง เป็นคู่นะครับ แบบ อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน เดี๋ยวผมใช้ skill ก่อน เนี่ย เราก็สามารถอันนี้คือ skill พิเศษนะครับ เราก็สามารถใช้ได้
The muzzle always faces forward.
ถ้าเราขี้เกียจกด เราก็กดเป็นราคากลางไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือเราต้องมา bid แข่งคนอื่นนะ เราไม่รู้ว่าคนอื่นจะลง bid เท่าไหร่นะครับ ผมใส่ไป 11 แล้วกัน เพราะว่าเป็นเผ่ามนุษย์ไง ผมต้องใช้อยู่แล้ว เห็นไหม
Pirates show no mercy.
เราลงมา 11 เราห่างกัน 1 เหรียญนะ ฝั่งนู้นก็จะไม่ได้นะครับ
Prepare to fire!
1 เหรียญก็จะอยู่กับเรานะ อันนี้ ถ้าเราใส่เป็นถ้าเราวางเป็นกลุ่มเป็นคู่แบบเนี้ยมันก็จะได้โบนัสพิเศษนะครับ แต่จริงๆคำแนะนำมันมีให้ดูนะ เนี่ย buff เผ่านะครับ เห็นไหม buff สายต่อสู้เนี่ยถ้าเราเรียงกัน3แถวบนก็จะได้ 30% นะ damage
The sword is the will of the sword bearer.
อันนี้นัก ดาบนะครับนัก ดาบผมยังไม่มีนะเดี๋ยวผมอาจจะต้องใช้นะครับ เพราะว่าผมใส่ราคา11ไปเลยแล้วกันนะเสนอราคาไปเลย ถ้าได้มานี่คือผมก็
The treasure is mine!
อยู่ได้ยาวอยู่นะครับ ช่วยให้เราอยู่ได้ยาวอยู่เพราะว่าเรา มีเซตไงเซตโจมตีเห็นไหม sniper เราไว้ข้างแรกอันแรกเลยครับ นะให้ดูต่อครับเนี่ยถ้าเราวางเรียง3แถว3ตัวแถวหน้านะครับสายเดียวกันนะก็จะบวก damage เพิ่ม 10% เอ้ย 30% นะถ้าเป็นสายเวทวางแนวเฉียงนะครับก็จะเพิ่ม 30% เนี่ยมันก็มีบอกนะ แต่ถ้าวาง unit ที่เป็นเผ่าเดียวกันเนี่ยเห็นไหม1 2 3อะที่มันเรียงกันแบบนั้นอะ
Prepare to battle!
อันนี้ปืนอุ๊ย ตอนนี้เหรียญผมจะหมดอะผมลงเท่าที่ผมมีก่อนแล้วกันนะแต่ยังไงผมก็สู้พวกนี้ไม่ได้หรอกเพราะว่าเหรียญเขาเยอะกว่านะ แต่เราต้องบริหารเหรียญดีๆ นะ
Next turn, hurry!
ถ้าเราซื้อแบบอย่างเดียวนี่คือแบบ เราอาจจะจบเกมได้นะครับง่ายๆนะ เนี่ยอย่างบัฟเผ่านะครับ ถ้าสมมุติเราลง3ตัวเห็นไหมไอ้มุมบนอะ1 2 3อะ เราก็ได้โบนัส 20% นะแต่ตัวอยู่ตรงกลางจะได้ 40% นะ ซึ่งเยอะมากๆมันเล่นง่ายๆนะคิดว่าเกมเนี้ยแล้วสนุกด้วยมันเล่นได้ทั้งหมด4คนนะครับในเกมนะ เราสามารถสร้างห้องแบบไปสู้กับเพื่อนได้นะครับ deck พวกเนี้ยเราก็สามารถดูได้นะว่าเราใส่ deck ตัวไหนมานะครับที่เราใส่ลงมานะ อันนี้มันเป็นมังกรนะ random มา อันนี้ผมได้ buff ละ buff เวทนะแต่ไม่ใช่ buff เผ่านะครับก็คือ buff สายเวท ก็บวกพลังไป 30% มังกรกินใหญ่นะฮะ เราก็สลับตำแหน่งได้นะครับถ้าหากว่า creep มันเลยมาแล้วนะครับเราก็สลับมาช่วยได้นะมาตีได้นะครับ
Who wants to have a staring contest?
อุ๊ย อันนี้นักเวทน้ำแข็ง ผมลงไป8แล้วกันนะ อ้าวมีคนตายไปแล้ว1คนนะครับ ก็คือถ้าเราเคลียร์ wave ได้ก่อนใครนะครับเราก็จะได้โบนัสพิเศษนะครับพวกเหรียญอะไรพวกเนี้ยอาจจะเพิ่มมา1-2เหรียญประมาณนี้นะครับ ผมจะใช้แบบนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวให้มังกรอยู่ข้างหน้านะครับ ส่วน skill ฮีโร่นะครับ ก็จะอยู่ตรงมุมล่างนะข้างล่างเหรียญเลย
For the victory of the kingdom!
Paladin อุ๊ยมันรู้สึก เขาจะอัพตัวได้นะเห็นไหมมันมีรูปฟ้าฟ้าขึ้นข้างบนอะ
Next turn, hurry!
ถ้าเขาได้ตัวเขาก็อัพตัวละครขึ้นได้นะครับ เนี่ยเราก็ดูของคนอื่นได้นะ เนี่ย แล้วก็กลับมานะเขา2ดาวไปแล้ว เราจะเสียเปรียบเขานิดนึงนะครับ แต่จริงๆอ่ะพวกฮีโร่เราใช้ตัวที่เราอยากได้มากกว่านะดีกว่านะครับ
A true love?
อย่าง เวทตัวเนี้ยผ
There's no such thing.
มอยากได้นะ ผมลงไป11แล้วกันแต่ไม่รู้ว่าเขาจะบิดเท่าไหร่นะ อ่ะเหมือนกันเห็นไหมถ้าเราบิดเกินเราก็เสียเหรียญฟรีไปอีก1เหรียญ
The treasure is mine!
แต่ตอนนี้เรามีเหรียญเท่ากันละ
I'll make this quick.
ผมไว้ตรงกลางแล้วนะครับเพราะว่าผมมีตัวน้ำแข็งอยู่นะ อันนี้ก็เป็น skill ฮีโร่นะเราสามารถกดใช้ได้นะครับฮีโร่ skill แต่ละตัวมันก็ไม่เหมือนกันนะ ก็ลองอ่านดูนะครับว่า skill แต่ละตัวมันทำอะไรได้นะครับ Random โอเคเราได้สายเวทของเรามานะ ผมว่าเอาให้ buff เอา buff ให้ ฮีโร่ของเราด้วย unique พวกนี้เราสามารถกดขายได้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้นะ แต่ก็ยิงไป ผมมีตัว stun อยู่นะ โอ้ยผมว่าผมแพ้แน่เลย อุ๊ย อุ๊ย เกินไปละมันจะเกินไปแล้วครับ
It's a little embarrassing, but I'll try.
เอาไปสัก5พอ โอ้
Pirates show no mercy.
เขาไม่เอาตัวนี้ไหม โอเคฮีโร่เสา2ดาวเดี๋ยวผมใช้ตัวนี้มาอยู่ตรงนี้แล้วกัน เนี่ยเขาแบบเลี้ยงเงินนะครับ ไม่รู้ว่า เราจะไหวกับเขาหรือเปล่านะ ฮีโร่เขา2ดาว2 3ตัวเลยเนี่ย เยอะมาก โอ้โหนิดเดียวนิดเดียว มนุษย์เผ่ามนุษย์เหมือนกันด้วยอุ๊ย ตัวนี้คือผมโคตรสนใจเลยแต่ผมคิดว่า ไม่น่าจะซื้อไม่น่าจะบิดแข่งเขาได้นะเขาน่าจะเกินเนี่ยนะ เพราะว่าเงินเขาเหนือกว่าไง เขาคุมเกมเลยตอนนี้คุมเกมในการซื้อ unique ครับ ดูทรงแล้วเราอาจจะแพ้นะรอบนี้ <laughs> เอ๊ะแต่มันก็นะแล้วแต่ดวงนะครับ
Fire away!
ใช้ skill ไปก่อน เอาไปสักหนึ่งพอ
Next turn, hurry!
อ่าฮะ อุ๊ยผมเพิ่งใช้ skill อีก <laughs> ลืมดูเลยว่าจะเจอบอส ตายไหมเนี่ย เราจะตายไหมทุกคน เอ้ยน่าไหวอยู่ หรือเปล่า ใจเย็นใจเย็น โอ้โหมีกี่ตัวครับเนี่ย อุ้ย เฮ้ยเราเคลียร์ได้ว่ะ ได้ตัวนี้มาแทนนะ ได้ดาบมาแทนนะ2 ดาว 4 ตัว ฝั่งนู้นน่าจะเคลียร์ไวกว่าเราเนาะ เห็นไหม เขามีธนูไง เร็วรีบเคลียร์หน่อยรีบเคลียร์อย่าเพิ่งตายนะ อุ้ยนิดเดียวเองอ่ะอุ้ยสูสีกันนะเนี่ย
Flames are red,
อุ้ยนักเวท
violets are blue.
ผมคิดว่าเขาน่าจะเอา ผมลงไป9แล้วกัน
The treasure is mine!
พลาดเลย แต่ก็ กันดีกว่าครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาขึ้น3 ดาวไป จริงๆเหลือ2 คนอ่ะ มันก็ต้องแบบเดาใจกันแล้วครับว่าเขาจะลงกี่เหรียญนะ แต่ไม่คิดเขาจะขึ้น3 ดาวได้ไงผมเลยต้อง ไอ้นี่เขาหน่อยอ่ะ รอดไหมเนี่ย โอ้ยยังไหวอยู่ยังไหวอยู่15 เวฟแล้วเนี่ย
The muzzle always faces forward.
sniper อ่ะผมเสนอไป5แล้ว
<laughs> You lack guts!
ยังอีกนะ ผมคิดว่าผมต้องเล่น บิดต่ำแล้วแหละ อุ้ย อุ้ยเกือบ sniper โคตรแรง
Flames are red, violets are blue.
อ่ะ เขาน่าจะจัดแล้วล่ะ
Ah, so close.
3 ดาว รุนแรงเกินไปหรือเปล่า <laughs> โอ้โห ขอ skill ก่อนเลยแล้วกัน เอา
Get ready.
ย้ายตำแหน่งก่อน เอาบอสได้ที่เหลือก็สบายละ อุ้ย เฮ้ย ทำไมเราไหววะเนี่ย ทุกคน เจอ sniper เราไปทีเดียว sniper เดอะแบก แต่เลือดเขาก็ยังเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย
Let's do it!
บุ่มบัม แต่หลังๆไม่รู้จะไหวป่ะนะ โอ้ย เฮ้ย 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 ไม่เอานะ
I'm going to be the greatest archer one day.
ธนูอะ ยังไงเราก็สู้เขาไม่ได้หรอก
Ah, so close.
เขาเยอะเกิน มา โห ยิงแทบไม่เข้าทุกคน น่าจะแพ้แล้วล่ะมั้งเราเนี่ย ผมบิดพลาดไปไง ไม่เป็นไรครับ อันนี้ก็ถือว่ามาลองเล่นให้ดูนะครับ อุ้ย เรายังรอดอยู่นะ
I'm going to be the greatest archer one day.
Next turn, hurry!
ยังได้อีกนะ สู้ไม่ถอยจริงๆ คนนี้
Fire away!
แล้วก็การอัพ skill พวก unit ข้างนอก เลเวลก็มีผลนะครับ ยังไงมันก็สู้ไม่ไหวแล้วผมพลาดไปไงเพราะว่า คือเราต้องพยายามอัปเกรดตัวด้วยนะครับ เพราะว่า พวก creep หลังๆอ่ะมันจะถึกขึ้นนะผมลืมคิดไป
I guess you can't win every time.
ก็ถือว่าเล่นสนุกๆนะครับผมถ้าใครอยากลองเล่นก็ สามารถโหลดได้เลยนะตอนนี้นะก็มาเล่นด้วยกันนะครับผมเก็บเลเวลเดี๋ยวผมก็น่าจะต้องขอไปเก็บเลเวลก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวมีตัวดีๆอ่ะก็เดี๋ยวได้ทีมดีๆก็เดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูนะครับผมแต่วันนี้ก็ขอตัวลาครับเจอกันใหม่ครับ